สวัสดีครับ Better Life Studio Channel นะครับ ผมน็อตเองครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศกัมพูชาเมืองพนมเปญกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าชีวิตที่นั่นนะครับ และก็บ้านเมืองที่นั่นนะครับ จะแตกต่างจากกรุงเทพบ้านเรามากน้อยแค่ไหน เชิญชมเลยครับ
ครับและนี่ก็เป็นเส้นทางนะครับที่เรากำลัง เดินทางจาก airport ไปโรงแรมที่พักของเรานะครับซึ่งคือโรงแรม Somerset นะครับซึ่งอยู่ในย่านใจกลางเมืองนะครับถ้าเราสังเกตบริเวณ ข้างทางนะครับก็จริงๆไม่ได้แตกต่างจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับมีความผสมผสานระหว่าง กรุงเทพ กับตัวเมืองในต่างจังหวัดของประเทศไทยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นจังหวัดไหนผสมกับกรุงเทพย่านไหนนะครับ ครับแล้วก็จะพามาดูห้องพักนะครับตลอดทริปนี้นะครับก็ อันนี้เป็นห้องพักของ โรงแรม Somerset นะครับ ก็จะเป็นส่วนกึ่งๆโรงแรมบวก Service Apartment นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี ตู้เย็น ครัวสำหรับทำอาหารนะครับจริงๆก็มีอุปกรณ์จานชามหม้อ สำหรับทำอาหารได้เต็มที่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นส่วน บริเวณห้องนั่งเล่นมีทีวีมีโซฟานะครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องนอนจริงๆก็จะมีประตูกั้นนะครับก็ มีทีวีเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของระเบียงนะครับมองออกไประเบียงค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เปิดออกไปที่บริเวณระเบียงได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเปิดหน้าต่างหรือระเบียงออกไปได้นะครับแต่ว่า อันนี้ก็เป็นกึ่งๆ Service Apartment ก็เลยเปิดออกไปเดินที่บริเวณระเบียงได้และนี่ก็คือวิวจากบริเวณ ห้องนอนนะครับก็จะเห็นเมืองกัมพูชานะครับเมืองพนมเปญนะครับประเทศกัมพูชานะครับก็ถ้าวิวจากบริเวณห้องพักก็จะประมาณนี้ครับนี้เสียงลมก็แทรกค่อนข้างที่จะเสียงดังมากนะครับเพราะว่าเรากำลังอยู่บนดาดฟ้านะครับของโรงแรม Somerset นะครับ นี่ก็คือวิวโดยรวมนะครับของเมืองพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับจริงๆแล้วก็ดูไม่แตกต่างกับกรุงเทพบ้านเราเลยนะครับ แถมยังเห็นทัศนียภาพของแม่น้ำด้วยนะครับก็ สวยงามนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเจริญกว่าที่เราคิดเยอะมากนะครับสำหรับเมืองพนมเปญประเทศกัมพูชา ครับและนี่ก็เป็นย่านที่ชื่อว่าย่าน BKK นะครับถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพก็ แนวสุขุมวิททองหล่อนะครับ คล้ายๆกับย่านนั้นแถวบ้านเรานะครับแต่ที่นี่จะเรียกว่าย่าน BKK นะครับซึ่งก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีอาหารจีนอาหารฝรั่งมีหมดนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ร้าน กาแฟร้านแรกนะครับที่เราจะพาทุกคนเข้ามาดูกันนะครับจริงๆแล้วในพนมเปญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งย่าน BKK นะครับก็จะมี ร้านกาแฟ เต็มไปหมดเลยนะครับทั้งกาแฟที่เป็นแบรนด์ที่เป็นแฟรนไชส์หรือว่าเป็นร้านกาแฟที่ ออกมาตั้งเป็นแบรนด์ของตัวเองเนี่ยก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้เป็นร้านแรกที่เราจะพาทุกคนเข้าไปกันนะครับก็ชื่อว่าร้าน Temple นะครับมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะครับการตกแต่งก็น่านั่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นร้านกาแฟที่หาได้ยากนะครับในกรุงเทพจริงๆเราก็หาร้านกาแฟลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะครับที่ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็มีหลายชั้นแล้วก็ตกแต่งได้น่านั่งมากนะครับรวมถึงอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างก็มีครบแล้วก็ที่สำคัญเปิด24ชั่วโมงนะครับแล้วก็บางช่วงเวลาเนี่ยมี การแสดงดนตรีสดด้วยนะครับซึ่ง หาได้ยากนะครับสำหรับร้านกาแฟลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศชั้นหนึ่งนะครับ ครับ ก็ตกแต่งสไตล์เป็นแนว Factory นะครับ มีกระสอบกาแฟนะครับแล้วก็ เครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ เก่าๆนะครับก็มาจัดตกแต่งนะครับ อันนี้ก็ เป็นวงดนตรีเครื่องดนตรีนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับ ระหว่างทางก็จะมีศิลปะนะครับตกแต่ง นะครับเป็นรูป ศิลปะต่างๆนะครับและนี่คือชั้น2นะครับหลักๆชั้น2นะครับก็เป็นชั้นสำหรับอ่านหนังสือนั่งทำงานได้นะครับก็ จะมี คนกลุ่มวัยรุ่นอายุไม่เยอะมากนะครับก็มานั่งทำงานกันนะครับ มีหนังสือให้อ่านนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับตกแต่งด้วยของใช้เก่าๆนะครับตะเกียงเครื่องใช้ในสมัยเก่าวิทยุเก่าๆนะครับ นี่ก็สภาพโดยรวมของ ชั้น2นะครับ ก็ ต่อเนื่องจากชั้น1นะครับแต่ว่า ชั้นนี้ก็จะเน้นเรื่องของการอ่านหนังสือนั่งทำงานนะครับ เป็นหลัก นะครับ นี่ครับ มองออกไปก็จะเห็นย่าน ถนนย่าน BKK นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูที่ ชั้น 3 กันนะครับชั้น 3 นี่ก็จะเป็นส่วนที่ เป็น Open Air นะครับก็คือหลักๆมีดนตรีเล่นนะครับอันนี้ ก็ตัวอาคารก็มองทะลุไปที่ชั้น 1 ได้นะครับ นี่ครับ เครื่องทำน้ำแข็งใสสมัยก่อนนะครับขึ้นไปชั้น 3 กันครับ โอเคชั้น 3 ก็อย่างที่บอกนะครับจะเป็นส่วนบริเวณ Open Air เหมือนเป็นดาดฟ้าของอาคารนะครับ ก็จะมีเหมือนนะครับ วงดนตรีสดเล่นในบางเวลานะครับแล้วก็ที่นั่งก็ จะนั่งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นกึ่งบาร์เล็กน้อยนะครับแล้วก็ นั่ง อยู่บนดาดฟ้าค่อนข้างที่จะ ลมเย็นๆนิดนึงนะครับ ไปครับ ครับและสำหรับการเดินทางของคนที่พนมเปญนะครับก็หลักๆก็จะใช้รถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวนะครับหรือว่ารถยนต์ส่วนตัวกันเป็นหลักนะครับเราจะไม่เห็นรถเมล์หรือว่ารถประจำทางเท่าไหร่นะครับทีนี้ รถที่เป็นสำหรับสาธารณะก็จะเป็นลักษณะเหมือนตุ๊กๆนะครับหรือสามล้อนะครับที่หน้าตาคล้ายๆบ้านเรานะครับต่างแค่สีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเรียกผ่านแอปท้องถิ่นได้หรือว่า Grab ก็ได้นะครับโดยที่เราสามารถกำหนดจุดที่ให้เขามารับแล้วก็ไปส่งได้เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนยามค่ำคืนนะครับในกัมพูชานะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูสถานที่สำคัญนะครับก่อนที่จะกลับที่พักนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์กลางเมืองนะครับเป็นสถาปัตยกรรมของกัมพูชานะครับในช่วงเวลากลางคืนครับ ครับและนี่ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับก็วันนี้ เราก็มาสตาร์ทกันแถวย่าน BKK นะครับ อยู่ที่ร้าน Brown Coffee นะครับซึ่ง Brown Coffee นี่ครับเป็นเชนกาแฟในพนมเปญนะครับซึ่งถือเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มีสาขามากกว่า Starbucks แล้วก็เป็นที่นิยมมากกว่า Starbucks อีกนะครับใน กัมพูชา วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์โตสเลงกันนะครับ ครับและนี่ก็เป็นภาพส่วนหนึ่งนะครับของพิพิธภัณฑ์โตสเลงนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ถูกปรับเป็นคุกนะครับแล้วก็มีคนที่เสียชีวิตที่นี่นะครับเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นเหยื่อจากเหตุการณ์ที่มีการปฏิวัติของเขมรแดงนะครับ ครับแล้วก็เราก็มาดูนะครับสภาพ ท้องถนนนะครับในช่วงตอนกลางวันกันบ้างนะครับก็ จริงๆถนนก็ค่อนข้างที่จะมีความเรียบร้อยนะครับข้างทางก็สะอาดตานะครับ ย่านนี้นะครับเรามาสู่ย่านที่เป็นเขาเรียกว่าย่านธุรกิจนะครับตึกชื่อว่าวัฒนักแคปิตอลนะครับก็จริงๆก็มีสินค้าแบรนด์เนมนะครับแบรนด์ดังๆนะครับโบเทก้านะครับ แบรนด์ดังๆมีหมดทุกแบรนด์นะครับใน วัฒนัก ด้านบนนะครับก็จะเป็นสกายบาร์นะครับมีร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับร้านอาหารฝรั่งเศสนะครับอยู่ข้างบนนะครับอันนี้ก็เป็น บริเวณสกายบาร์นะครับก็สามารถสั่งเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มานั่งชมวิวนะครับเมืองพนมเปญ นะครับได้ นะครับก็เดี๋ยวเราหาที่นั่งนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับแล้วก็นั่งชมวิวพนมเปญในช่วง เย็นๆนะครับก่อนที่จะไปทานอาหารญี่ปุ่นนะครับ ครับก็ เห็น วิวเมืองนะครับมีแม่น้ำนะครับก็สวยงามนะครับจริงๆเมืองเขาก็เป็นระเบียบดีนะครับเพราะว่าการจัดผังเมืองเนี่ยก็มีลักษณะเป็นบล็อกๆนะครับเหมือน ในอเมริกาเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบนะครับเพราะว่า บ้านเมืองหรือตึกของเขาเนี่ยก็จะเป็นบล็อกนะครับอันนี้ก็เป็นแม่น้ำนะครับ ครับและนี่ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับที่ เราจะทานดินเนอร์ กันในวันนี้นะครับ ซึ่งอยู่ที่ชั้น 38 นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ถ่ายวิวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในช่วงค่ำก่อนที่เรา จะลงจาก ชั้น 38 ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิวยามค่ำคืนนะครับค่อนข้างมืดหน่อยนะครับเพราะว่าเงาสะท้อนกระจก ค่อนข้างที่จะเยอะ ครับและนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ตึกวัฒนักแคปิตอลนะครับ ก็เป็นย่าน Business Area นะครับก็จะค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับถนนก็ สะอาดค่อนข้างมากเป็นระเบียบนะครับ ครับแล้วก็พามาอีกหนึ่ง coffee shop นะครับในย่าน BKK เช่นกันนะครับอันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ search ดูนะครับก็เป็น ร้านกาแฟที่ขึ้นแนะนำนะครับก็เลยลองมาดูนะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับก็อยู่ย่านใจกลางเมืองเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี coffee shop ที่ค่อนข้างร่มรื่นแบบนี้นะครับการตกแต่งก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าชั้น2เขาเองก็เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับตกแต่ง บ้านนะครับ ก็เข้าไปดูกันครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ แล้วก็นี่ครับมีต้นไม้นะครับอยู่ภายในร้านนะครับ แล้วก็มีชั้น2แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปนะครับ อันนี้นะครับมาทานนะครับ Organic Farm Lunch นะครับแล้วก็ น่าสนใจคือมีไก่นะครับแล้วไก่ไม่กลัวคนเลยนะครับก็อยู่ใต้โต๊ะแล้วก็ นี่ครับ เดินอยู่ใกล้ๆเราเลยนะครับไม่ได้กลัวคนเลยนะครับค่อนข้างเชื่องเลย ครับและ ก็ขอปิดคลิปทริปพนมเปญแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ